ขอสวัสดีรอบบ่ายครับเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมฉลามมาเพียบเลยครับน้ำหอมผมเนี่ยนะครับ คนอื่นเป็นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ว่าน้ำหอมผมมีแต่ฉลามครับเมื่อสักครู่จับได้โรสเซเรียนะครับผมที่เป็น shiny ไปแล้วนะหนึ่งตัวนะครับยังไม่ได้บันทึกวิดีโอเลยนะครับเพิ่งจะเปิดคลิปเมื่อตอนบ่ายหนึ่งยี่สิบนาทีเนี่ยนะครับผม โอ้โห แล้ว quest ก็ผ่านไปแล้วครับหนึ่ง quest ครับ จับโปเกมอน สิบห้า ตัวนะครับ เดี๋ยวออกไปดูก่อนว่า incense ส่งฉลามมาอีกหนึ่งตัวครับ ยังไม่เจอ shiny ครับเจ้า <laughs> ฉลามฟุคามารุเนี่ยนะครับผม ก็จับไปก่อนนะครับ ฟาร์ม candy ไปนะอ่านะครับผมยังไม่ได้อีโวตัวดีๆ อีกหลายตัวเลยนะครับ เจ้าฟุคามารุเนี่ยนะครับผม ในโปเกมอนยูไนท์นะครับเขาแอบ buff มานะอ่าใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่เจอทีไรเนี่ยนะครับ เละทุกทีครับเจ้าฉลามบุกเนี่ยนะครับ <laughs> เจอฟุคามารุในโปเกมอนยูไนท์ทีไรครับ ดับอนาถตลอดเลยครับแหมอยู่ฝั่งเรานะครับ เล่น ไม่ได้เรื่องเลยครับ อยู่ฝั่งเขาเก่งๆนะเออนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะฉลามหรือเป็นเพราะตัวเราเองนะ <laughs> โอเคครับ มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็มีเจ้านกนะครับผมนะเจ้า Aerofrost เมื่อสักครู่นี้นะครับ ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ไคลิกี้อ่าไม่ใช่ไคลิกี้สิครับวันลิกี้นะ เจ้าตัวมาแชมป์นั่นเองครับมาลิอ่าวันลิกี้นะครับผม โอ้โหตัวนี้ เก้าร้อยสามสิบสาม ครับ เก็บไว้ก่อนครับ ก็ฟาร์มหา เอ็กซ์ แอล Candy ไปนะครับ ได้เยอะๆก็ดีครับผม เอาไว้วิวัฒนาการล่างนู่นนี่นั่นนะครับผม เผื่อใครจะไปใช้ใน พี วี พี นะครับ ในลีกโหดๆที่ต้องดึงตัว ที่ต้องใช้ เอ็กซ์ แอล Candy ในการอัพนะ ก็ ไปจัดหานะครับ จัดซื้อจัดจ้างกันได้นะตอนนี้ <laughs> โอ้โห incense ครับ เหลืออีก สองชั่วโมง สิบสี่ นาทีนะครับ เปิดมานานพอสมควรอยู่นะครับ ได้ shiny ไปตัวเดียว นะครับผม เป็นเจ้านี่แหละโรเซเรียเนี่ยแหละครับกุหลาบดำนะครับ ซี พี สูงถึง หนึ่งพันหกร้อย เลยทีเดียวครับโรเซเรีย ก็เรื่อยๆนะครับก็รอบๆตัวนี้จับหมดแล้วครับ ไม่มีเกิดมาแล้วจับยากนะก็ไปดีกว่าครับ เปิด quest ดีกว่าครับ quest ที่ผ่านเมื่อสักครู่นี้อ่ะผ่านสองเลยครับผม ผ่านสองก็ จัดการเลยได้ทานิโบมาครับ เจ้าลูกสนนะครับเม็ดวอลนัทหรืออะไรก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับผม โอ้โหสถานีโบครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็คงต้องรบแล้วครับผม อย่าลืมนะครับวิวัฒนาการร่างวันนี้ได้ท่าพิเศษกันหลายตัวเลยครับ ก็ไอตัวพวกที่เกิดนี่แหละนะครับผม ก็น่าจะได้ท่าพิเศษกันไปเลยนะครับ เวลาวิวัฒนาการร่างนะครับ อยู่ถึงวันจันทร์นะครับ คืนวันจันทร์หรือเปล่านะครับ เขาเขียนว่าวันอังคารตีหนึ่ง น่าจะเป็นคืนวันจันทร์นะ ถึงแค่คืนวันจันทร์นะครับ ผิดพลาดประการใดไปหาดูในเพจโปโกเทนเนอร์นะครับ เพจดังระดับประเทศของเราได้นะครับผม แล้วก็พี่ๆนะครับ ในช่องดังๆทั้งหลายนะครับ ได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ มี คิวเรมมาเกิดนะครับ แหม ไม่น่าจะมีใครตีครับ โรสเรียอีกแล้วครับผม โอ้โห จับหน่อยก็ได้นะ โรสเรียนะครับ อ่ะ ไปแล้วครับ โรสเรีย ก็มาหาเจ้าทินโทต่อแล้วกันทั้งนั้นครับ เผื่อได้ทินโทสีทองสักตัวหนึ่งนะ ก็จับยากเหลือเกินนะ ผมก็งงแล้วเนี่ยบอลแดงผมหมดแล้วครับ <laughs> เอาละครับ อินเซนผมนี่เงียบเลยครับผม <laughs> หายไปไหนหมดครับโป๊ะมาแล้วทินโท ทินโทมาแล้วครับ โอ้โห ยังไม่เจอสีทองสักทีครับ เอา ซี พี สิบเข้าไปอีกครับ <laughs> มารับ candy ไปครับ โอ้โห บ่ายโมงกว่าๆนะครับ ที่ทำงานเงียบกริบเลยครับวันนี้ ลูกคงลูกค้าสมาชิกนี่หายหมดเลยครับ ก็จับโปเกมอนไปพลางๆแล้วกันนะครับผม ได้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ตัวเมื่อสักครู่นี้ที่จับได้นะครับ เป็นโรเซเรียนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก เลยนะตัวนี้ โอ้โห อยากให้เป็นตัวอื่นนะครับ มากกว่า มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะมีวาลิกกี้ ทิวโท ฉลาม ฟุคามารุเนี่ยนะครับผม เจ้าพวก อ่า คริสต์มาสก็น่าจะ รอให้หมดสองวันนี้ไปก่อนนะครับ เขาถึงจะเกิดนะ หรือไม่ก็อาจจะหลังห้าโมงเย็นนะครับผม มาแล้วครับ วาลิกกี้ครับ ไม่เจอตัวเขียวครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ก็เก็บ candy กับ Stardust ไปครับ Stardust นี่ โอ้โห บาวากาศนี่รอเข้าไป สองร้อยห้าสิบ นะครับวันนี้ ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เลย นี่ครับ อ้าว ไม่ boost เหรอตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ไม่ boost ครับ ไม่ boost ก็ได้ไป สองร้อย พอครับ อ่า เดี๋ยวดู quest ต่อดีกว่านะครับ ได้อะไรเอ่ย อ๋อ โรซิเรียนะครับ จับไปก่อนนะ ก็ระหว่างจับนี่ก็ขออนุญาตรับประทานกาแฟไปด้วยนะครับผม โอ้โห ถามท่านอาจารย์เคนบอกไปนู่นเลยครับ เข้าเมืองครับ โอ้โห ในเมืองมีของดีเยอะครับ มีหลายเสาหลายยิมที่สำคัญครับ ตัวแรๆชอบออกครับ ตัวหลักร้อยไอวีร้อยเนี่ยนะครับ มากันเยอะครับในเมืองครับ คำว่าในเมืองก็นู่นเลยครับ กลางกรุงเลยครับ พวกสยงสยามพวก บี ที เอส อะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนั้นเลยนะ ในเมืองกทมเลยนะครับ ไปไล่จับกันอย่างเมามันนะ โอ้โห เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ เดี๋ยวขอดูอีกสักตัวนะครับ memory ผมจะเต็มอีกแล้วนะ ได้อะไรเพิ่มเดี๋ยวตอนเย็นเรามาอัปเดตกันครับ แต่เดี๋ยวขอลองอีกสักตัวหนึ่งนะครับ เผื่อว่าจะตัวต่อไปเป็น shiny เลยนะ อ่า ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน รออยู่ครับ รออยู่ก่อนจะปิดคลิปนะครับ อ้าว TikTok ยังไม่ดูครับ <laughs> โอ้โห TikTok ยังมาครับ แต่ว่ายังไม่ดูครับตอนนี้ ก็นานเหลือเกินครับ ขึ้นหรือยังเอ่ยนะ ผมจะได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดู แล้วก็เป็นมาแชมป์อีกแล้วครับ ก็ไม่เป็น shiny ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนบ่ายครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตฟาร์ม candy ไปรัวๆก่อนนะครับผม สวัสดีครับ